เมื่อเข้าสู่โปรแกรม SketchUp นะครับ ในเวอร์ชัน สองพันสิบหก นี้นะครับ จะพบกับหน้าต่าง Welcome to SketchUp นะครับ ก็คือหน้าต่างในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งในหน้าต่างนี้นะครับ เราจะต้องเลือกไฟล์ต้นแบบนะครับ ในการทำงานก่อนนะครับ โดยการคลิกที่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ ด้านหน้า Template คำว่า Template ตรงนี้นะครับ จะปรากฏรายการนะครับ ให้ได้เลือกว่าจะใช้สภาพแวดล้อมอย่างไรนะครับ เช่น Simple Template นะครับนะฮะ Architecture Design นะครับ ซึ่งตรงนี้ให้ดูหน่วยทางด้านหลังนะครับว่าต้องการสร้างงานนะครับด้วยหน่วยอะไรนะครับ เช่นหน่วยเป็นมิลลิเมตร หน่วยเป็นเมตรนะครับ หรือว่าดูสภาพแวดล้อมนะครับ ทางด้านในนะครับจะมีสีนะครับ พื้นนะครับ มีสีท้องฟ้านะครับ เนี่ยนะครับในลักษณะนี้ซึ่งตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกดูนะฮะ เช่น เราจะเลือกตัวต้นแบบนะครับ เป็น Architecture Design นะครับ ซึ่งหน่วยเป็นเป็นเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเลือกไฟล์ต้นแบบได้แล้วนะครับ กดที่ Start นะครับ using SketchUp นะครับ ก็จะนำเข้าสู่โปรแกรมนะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ทำงานนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับในเวอร์ชัน สองพันสิบหก นี้นะครับ เมื่อเข้าสู่พื้นที่ทำงานนะครับ จะปรากฏรายการเมนูนะครับ menu bar นะครับทางด้านบนนะครับ แล้วจะมี toolbar นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็น toolbar ต่างๆนะครับ ทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวานะครับจะเป็น tray นะครับ เป็น panel ต่างๆนะครับ ที่ได้เก็บรวบรวมเอาไว้นะครับ โปรแกรมได้สร้างขึ้นมานะครับ ให้เก็บรวบรวมเอาไว้นะครับ สามารถคลิกเลือกนะครับ คลิกเลือกลงไปนะครับ และเลือกใช้รายการต่างๆ ได้ตามต้องการนะครับ อันนี้เป็น default tray นะครับสำหรับเครื่องมือนะครับ พื้นที่การทำงานนะครับ จะปรากฏในลักษณะนี้นะครับ มีแกนนะครับ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินนะครับ ปรากฏขึ้นนะครับ การเรียกใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ จะถูกนำออกมานะครับ โดยเฉพาะ toolbar นะครับ ก็จะนำมาให้เราได้ใช้เป็นชุดเล็กนะครับ ชุดเริ่มต้นนะครับ getting start นะครับ การเรียกเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับใน SketchUp ทำได้ดังนี้นะครับ คลิกที่เมนู View นะครับ และคลิกที่ Toolbar นะครับ จะปรากฏรายการ Toolbar นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนบาร์ด้านข้างลงมานะครับ นี่นะครับจะมี list รายการของ toolbar ต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นเครื่องหมายถูกนะครับ ปรากฏที่ getting started นะครับ อันนี้ก็คือ toolbar ด้านบนนะครับที่มากับโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าต้องการ toolbar อื่นนะครับ สามารถเลื่อนลงมาเช่นนะครับ ต้องการ Large Toolset นะครับ คลิกที่ Large Toolset นะครับ จะปรากฏรายการขึ้นมานะครับ Large Toolset สามารถนำเมาส์ไปจับเลื่อนนะครับ ย้ายตำแหน่งวางลงไปได้นะครับ หรือต้องการเมนู View นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ Style นะครับ ก็เลือกออกมาได้นะครับ แล้วกด close นะครับ เมื่อเมนูปรากฏขึ้นนะครับ ตำแหน่งในการวางนะครับ สามารถขยับนะครับ โดยการเลื่อนเมาส์ไปแตะที่สัญลักษณ์ด้านหน้านะครับ รอจนปรากฏสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมนะครับ สี่ด้านแบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการย้าย เลื่อนเมาส์ครับ จับที่ด้านหน้าโดยคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วเลื่อนลงมา คลิกซ้ายค้างแล้วเลื่อนลงมานะครับ สามารถปรับตำแหน่ง toolbar นะครับ ทางด้านข้างนะครับ คลิกค้าง แล้วลากออกไปนะครับ คลิกค้างที่ขอบนะครับ แล้วลากออกไปนะครับ สามารถเลื่อนไปวางในส่วนนี้ได้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือการเรียกใช้ toolbar นะครับ ถ้าหากว่าไม่ใช้นะครับ สามารถปิดนะครับ หรือนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ สามารถเลื่อนเมาส์ไปวางบน toolbar เดิมใด ๆ นะครับ ที่มีอยู่ แล้วจึงคลิกขวานะครับ จะปรากฏรายการ toolbar ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นสามารถคลิกเลือกนะครับ เช่น View นะครับ อันนี้ก็จะปรากฏ toolbar ขึ้นมาได้ เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะมีมุมด้านขวานะครับเป็นช่องนะครับ measurement หรือว่าเป็นช่องอื่นๆนะครับ เป็นชื่ออื่นๆที่จะเปลี่ยนไปเมื่อได้เข้าสู่คำสั่งต่างๆนะครับ ซึ่งในบทต่อๆไปนะครับ ก็จะได้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่คีย์ข้อมูลลงไปนะครับ ในส่วนของ tray นะครับ จะเป็น default tray นะครับ สามารถเรียกนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ตรงไหนไม่ใช้นะครับ ปิด คลิกปิดไปได้นะครับ กรณีที่ต้องการนำออกมาเพิ่มนะครับ ไปที่ Windows นะครับ Default Tray นะครับ นี่ครับจะมีเครื่องหมายถูกปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ เช่นต้องการ Outliner นะครับ คลิกแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แบบง่ายๆนะครับ หรือต้องการจะปิดนะครับ คลิก Windows Default Tray นะครับ แล้วไปที่ Hide นะครับ ก็จะซ่อนไปนะครับ หากต้องการเปิดอีกครั้งนะครับ ไปที่ Windows Default Tray และ Show Tray นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียก Tray ออกมานะครับ นะครับ ในส่วนคำสั่งต่างๆ ก็จะเหมือนโปรแกรมอื่นๆ ทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นนะครับของการเรียกใช้โปรแกรม SketchUp นะครับในเวอร์ชัน สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็จะมีหน้าตาในลักษณะนี้นะครับ มี menu bar มี toolbar นะครับ มีพื้นที่ทำงานนะครับ มี tray นะครับ แล้วมีช่องสำหรับใส่ข้อมูลนะครับ